สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสจรีวิว วันนี้อยู่กับของเล่น ราคา ไม่ถึง100 บาท นะครับ มาดูกันว่าเป็นไงบ้าง แล้วแต่ที่จะขายนะบางที่ก็ ขายราคา ลองหาเล่นดู แต่ไม่เกิน100ซื้อเกิน100คือแพง นะครับ เป็นปืนพลาสติก นะครับ ประกับก็โง่ๆอย่างนี้เลย มีคาดนะ ใส่ลูกด้านบนนี้ นะครับ หักลำครึ่งหนึ่ง เสียงค่อนข้างแน่น นะครับ ชักมือเดียวสบายเลยนะครับ แต่ว่า วัสดุนี่พังง่ายมากนะครับ เพิ่งสังเกตว่ามันแตก คือถ้าดูไม่ดีก็ไม่รู้ว่ามันแตกนะ เป็นปืนที่พังง่ายนะครับ เน้นเล่นขำๆ ไม่กี่ทีพัง เขาก็แถมลูกพลาสติกมาให้ ลูกแบบทั่วไปเลย เราบรรจุกันบรรจุได้หมดไหม ซองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 3 14 โอ้ ซองหนึ่งให้14 นัด พอดีเลยนะครับ ยิงดู ก็เป็นปืนที่เบามาก นะครับ ระยะยิงก็ ต้องเอียงลงแล้วก็ค่อยหัก นะครับ เน้นยิงขำๆ เน้นยิงขำๆนะ ถามถึงศูนย์ไม่ค่อยมีหรอกศูนย์ ลองกับขวดน้ำใกล้ๆ ยิงแบบใกล้ๆนะ ยิงแป๊บเดียวแตก นะครับ ยิงมาปืนแม่งแตกอะนะครับ ยิงเนื้อตัวเองดูมั่ง พอแสบๆคันๆนะครับ มันๆปนกันไป ก็ แนะนำอย่างนี้ว่า ปืนมันก็คือปืนยังมีอันตรายนะครับ อย่ายิงโดนหน้าโดนตากันก็พอใส่แว่นเล่นนะ เล่นอย่ายิงใครกันนะครับ ถือว่า ก็พอแรงอยู่ เข้าตาก็ตาบอดได้อยู่นะครับ สนใจก็ไปหาตำกันได้ ไม่เกินร้อย แต่พังง่ายก็ลองดูนะครับ นี่ที ยิงเท่ๆจับเท่ๆไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้